เกี๊ยวทอดกรอบใส่ไข่นกกระทานำแผ่นเกี๊ยวสำหรับทอดยี่ห้อที่ชอบมาขูดผงแป้งออกทั้งสองด้าน จุ่มมุมแผ่นเกี๊ยวผ่านน้ำจุ่มเฉพาะมุมนะทำทั้งสี่ด้าน จับมุมแผ่นเกี๊ยวทบเข้าหากันกดให้แน่นทำทั้งสี่ด้าน หลังพับถ้ามีแผ่นเกี๊ยวแหลมๆโผล่ขึ้นมาดูแล้วไม่สวยให้ใช้น้ำลูบแล้วพับลงไป เพื่อให้เกี๊ยวดูเป็นทรงสวยขึ้น ให้ใช้นิ้วมือกดพับเกี๊ยวให้เป็นรอยแบบนี้ทั้งสี่ด้าน นี่คือหน้าตาของเกี๊ยวหลังกดจัดการจับลงทอดในน้ำมันพืชร้อนๆตอนเริ่มทอดให้คว่ำหน้าเกี๊ยวลงไปก่อน ทอดไปสักครู่จนขอบด้านข้างของแผ่นเกี๊ยวเริ่มที่จะอยู่ทรงก็จัดการจับหงายขึ้น กดเกี๊ยวทั้งชิ้นลงไปในน้ำมัน ทอดจนกรอบดีทั่วทั้งชิ้น ตักขึ้น คว่ำหน้าลงจนกระทั่งสะเด็ดน้ำมัน ใส่ไส้ต่างๆที่ชอบได้เลยค่ะ วันนี้ป้าจะใช้เป็นผักต่างๆ บีบน้ำสลัดหรือว่าซอสชีส ซอสอื่นๆที่ชอบลงไป ไข่นกกระทาต้มสุกครึ่งฟองตัวไส้ปรับเปลี่ยนเองได้ตามชอบ ตอนเริ่มทอดอย่างหงายเกี๊ยวลงทอดแบบนี้เด็ดขาดเพราะว่าขอบมันจะยู่ไม่สวย